สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา เอ่อ แปดโมงเช้าแล้วนะคะ แปดโมงครึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นมาก บ้านแม่จีโน่นะคะ ตอนเช้าตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศานะคะทุกคน เอ่อ ที่บ้านทุกคนอากาศเย็นมากไหมคะ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็คงจะเย็นนะคะ ต้องรักษาสุขภาพใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ยังไม่ได้ล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวนะคะ กะว่าจะไปออกกำลังกายก่อนนะคะ แล้วค่อยจะมาทำกิจวัตรนะคะ ทุกคน อากาศเย็น คือเวลาเราจะทำภารกิจตอนเช้าเนี่ย มันไม่เหมือนหน้าร้อนนะคะ มันจะเย็นแบบไม่อยากจะลุกจากที่นอนนะคะทุกคน เดี๋ยวนอนมันก็จะอุ่นใช่ไหมคะ แต่พอเราออกมาจากผ้าห่มมันจะเย็นมาก แต่ก่อนตอนที่แม่จีโน่ <coughs> อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ขออภัยค่ะทุกคน อยู่ที่ชลบุรีนะคะ มันจะไม่ ไม่เย็นขนาดนี้นะคะ คือที่นี่มันเป็นต่างจังหวัด แล้วก็ในหมู่บ้านของแม่จีโน่นะคะ เขาก็จะมีกอไผ่ มีต้นไม้รอบๆบ้านนะคะ ทำให้มันเย็นมากขึ้นไปอีก ตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ แปด องศานะคะ ประมาณ เก้า ถึงสิบ องศานะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ช่วงประมาณบ่ายๆเนี่ย ช่วงบ่ายสองบ่ายสามแบบนี้เราต้องรีบอาบน้ำ เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก เราต้องรีบอาบน้ำแต่หัวค่ำ แล้วทีนี้พอตอนเย็นๆ ช่วงประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะคะ มันก็จะเริ่มเย็นมาก อาบน้ำไม่ได้นะคะทุกคน น้องนี่ต้องอาบตั้งแต่ตอนที่บ่ายสองบ่ายสามอะค่ะทุกคน ตอนเช้านี่คือไม่ได้อาบน้ำให้น้องนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น แล้วก็อีกอย่างน้องก็ตื่นสายนะคะ แม่ก็เลยต้อง <coughs> มาทำกับข้าวให้ก่อน นี่ขณะที่พูดอยู่เนี่ยนะคะ ประมาณจะเก้าโมงแล้วนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิยังอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศานะคะทุกคน โอเค วันนี้มาทักทายตอนเช้านะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไร ตื่นเช้ามาก็ต้องมายืนหาแดดก่อนนะคะ ตากแดดก่อนแล้วค่อยเข้ามาในบ้าน คิดว่าจะมาล้างถ้วยนะคะทุกคน แต่ว่ายังล้างไม่ได้ กะว่าจะออกกำลังกายซะหน่อยก่อน ออกกำลังกายแล้วก็ฟังพอดแคสต์นิดหน่อย ล้างถ้วยไปด้วยนะคะทุกคน วันนี้แม่จีโน่จะลงคลิปตอนเช้านะคะ ตามเป้าหมายของเราก็คือเราจะลงวันละคลิปนะคะทุกคน เพื่อเป็นการฝึกวินัยในการทำ เอ่อ การปฏิบัติพัฒนาวินัยของเราด้วยการลงคลิปวันละหนึ่งคลิปนะคะ เพราะว่าปีนี้แม่จีโน่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าแม่จีโน่จะลงคลิปให้ได้วันละหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลตอนสิ้นปีนะคะ ว่าเราจะเป็นยังไง ประสบความสำเร็จไหม มีวันไหนที่เราไม่ได้ลงหรืออะไรยังไงนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่จีโน่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่จีโน่จะไปยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ แล้วก็จะรีบล้างถ้วยทำกับข้าวให้น้อง วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ